สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่งเลิกงานประมาณ3 ทุ่มกว่านะคะ ก็ว่าจะมาสาธิตการทำขนมที่เหลือจาก แป้ง กากน้ำเต้าหู้เมื่อครั้งก่อนนะคะ ทำครั้งที่แล้วรู้สึกว่ารสชาติโอเคค่ะ วันนี้เลยจะมาสาธิต แต่ก่อนอื่นเราจะทำการหมักแป้งไว้ก่อนนะคะ เริ่มต้นจากการชั่งก่อนค่ะ เราก็จะชั่งแป้งก่อนนะคะว่าแป้งกากถั่วเหลืองจากน้ำเต้าหู้เนี่ยจะได้ปริมาณเท่าไหร่ นี่ก็จะดึกมากแล้วค่ะ ประมาณ3 ทุ่มครึ่ง ได้ประมาณ 336 กรัมนะคะ เราก็ตีไปซะประมาณ 300 กรัมถ้วนๆนะคะ จะได้เติมแป้งถูกค่ะ เราจะใช้แป้งมัน 12 ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่นะคะ คำนวณเอา 12 ช้อนแป้งมัน ต่อไปก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ ครึ่งหนึ่งของแป้งมันนะคะ 6 ช้อนโต๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยงาคั่วนะคะ ตัวนี้งาคั่วใหม่ๆ เราจะใช้ประมาณขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าอีกมือจับมือถือค่ะ ใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะพอค่ะ แล้วแต่คนชอบมากชอบน้อยนะคะ เราก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนวดแป้งนะคะ เราจะนวดให้เข้ากัน แล้วก็ทิ้งไว้1 คืน พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาออกมาทำต่อค่ะ คลุกก่อนนะคะ ขออนุญาตวางมือถือนะคะ ไม่สะดวกจริงๆค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ แฟนสอนพิเศษเสร็จ 2 ทุ่มครึ่ง กินข้าวเสร็จ 3 ทุ่ม ป่านนี้ก็อาบน้ำนอนแล้วค่ะ ก็กลายเป็นต้องมานั่งทำคนเดียว ตอนนี้ก็นวดแป้งนะคะ ใช้มือนี่แหละค่ะ นวดไปสักพักก็ใส่เกลือประมาณปลายช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะ น้ำตาลเราจะไม่ใช้เลยค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะรู้สึกว่าแป้งที่เรานวดเนี่ยจะนิ่มมือนะคะ จะไม่สากเหมือนตอนที่คลุกกันตอนแรกๆค่ะ กากถั่วเหลืองที่เรา ได้จากน้ำเต้าหู้นี่ก็จะ เอาน้ำออกพอหมาดๆเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบว่าแฉะเนี่ยค่ะเราปั้นแล้วมันจะรู้สึกว่าเนียนขึ้นนุ่มมือขึ้น นี่ก็คือได้แล้วค่ะ พอได้ที่แล้วเราจะใช้ผ้าขาวบางนะคะ รองก้นเลยค่ะแล้วก็เอาแป้งที่เรานวดไว้แล้วปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็วางลง นะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็ผ้าขาวบางห่อไว้ ให้มันเป็นก้อนๆอยู่เนี้ยเราใส่ผ้าขาวบางห่อเพราะว่าการมันเป็นน้ำนะคะเพราะเราจะหมักใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ปิดฝาไว้ค่ะอันนี้ใช้จานคว่ำพอดีกับ ขอบกะละมังเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ เก็บไว้ในตู้เย็นพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาออกมาทำต่อนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ คราวนี้เราจะมาทำการนวดแป้งต่อก่อนนึ่งนะคะ เราก็จะเอาผ้าขาวบางออกค่ะ แป้งก็จะรู้สึกเย็นๆนะคะเราก็ออกมานวดต่อก่อนสักพักค่ะ โดยผสมกับเนี่ยค่ะ เนยหรือมาการีนก็ได้ค่ะ ประมาณ1ก้อนนะคะ ถ้าตวงก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะได้ค่ะเอาแบบว่าการคำนวณเอานะคะ เราจะมานวดผสมกับ แป้งที่เราหมักไว้ทั้งคืนนะคะ ขออนุญาตนวดก่อนนะคะนวดนี่ก็คือต้องใช้มือเหมือนเดิมค่ะ นวดทั้งเย็นๆแบบนี้แหละค่ะ นี่ก็เอาออกตู้เย็นมาก็ทำเลยค่ะ ตัวเนยเนี่ย ถ้าใช้ก็เป็นเนยจืดนะคะถ้าไม่มีจริงๆใช้มาการีนก็ได้ค่ะ มาการีนที่ทำขนมปังทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ก็จะจิ้มให้ก้อนมันแตกเป็นก้อนเล็กๆก่อนนะคะ แล้วค่อยใช้มือนวดค่ะ เพราะว่างานนี้ไม่ใช้มือก็คือไม่ได้กินค่ะ ถ้าจะใช้ถุงมือก็สวมนวดได้ค่ะแต่เราจะ สัมผัสเนื้อแป้งไม่ได้ว่า เข้ากันหรือยัง ถ้าเนื้อแป้งเข้ากันก็คือเนื้อจะเนียนนะคะจะไม่สาก จะไม่แบบว่าเขาเรียกอะไร ไม่รู้สึกแบบ เป็นเม็ดๆนะคะ จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ต้องลองทำเองนะคะการนวดเนี่ย คือ เมื่อก่อนก็ไม่เคยนวดแป้งพอมานวดแล้วเราถึงรู้ว่าเอ้ยทำไม คนโบราณถึง ใช้มือสัมผัสในการนวดแป้งนวดขนม มันก็ได้เนื้อสัมผัสเวลานวดก็เราจะรู้ว่าเนี่ยขนมใช้ได้หรือไม่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ พอแล้วนะคะ เราก็จะทำการนวดด้วยมือเลยค่ะ ก็จะเริ่มนวดแล้วนะคะ ขยับเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ นวดไปสักพักก็จะได้กลิ่นของงาและเนยผสมกันหอมขึ้นมาเชียวค่ะ พอเรานวดไปสักพักนะคะ พักใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ แป้งก็นิ่มได้ที่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องนวดให้นิ่มเลยนะคะ เพราะว่าออกจากตู้เย็นมันจะเย็นและแข็งค่ะ เข้ากันกับเนยดีแล้วจะได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็จะปั้นให้เป็นลูก กลมๆไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะปั้นเป็นลูกเล็กๆเพื่อการนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แป้งกลมๆลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะวางไว้ก่อนค่ะ ผ้าขาวบางคลุมไว้กัน แห้งกันฝุ่นนะคะ คลุมไว้ ก่อน เราก็ปิดไว้ก่อนนะคะ ก็จะไปเตรียม ซึ้งไว้นึ่งต่อไปค่ะ ตัวซึ้งเราก็จะทามาการีนเนี่ยค่ะ รองก้นซึ้ง กันติดนะคะ ใช้สำลีเนี่ยค่ะ สำลีจับแล้วก็ถูๆอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือรอบนี้เราจะไม่ใช้ถ้วยรองนะคะ ก็คือนึ่งบนซึ้งเลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆนึ่งเลย จะไม่เอาถ้วยรองแล้ว เพราะว่า นึ่งทีมันได้น้อยค่ะ เราต้องใช้การนึ่งเยอะๆ กินหลายๆก้อนจะได้คุ้มค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ เอา ไว้เหมือนเดิม เราก็จะมาทำการปั้นแป้งนะคะ เราจะปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆ ใช้ประมาณ 30 กรัมอะค่ะ เราชั่งได้แล้ว 30 กรัม เราก็เอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยนะคะ ขออนุญาตวางโทรศัพท์นะคะ จะสาธิตการปั้นให้ดูค่ะ ว่าทำเป็นก้อนกลมๆเนี่ยเราจะทำยังไงนี่ค่ะ เราก็จะเอามาในลักษณะนี้ก่อนนะคะ แล้วก็คลึงใส่ฝ่ามือของเราเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หมุนไปเรื่อยๆค่ะ คลึงหมุน เดี๋ยวเราก็จะรู้เองละค่ะว่า มันเป็นยังไงเวลาคลึงหมุนแล้วทำให้มันเป็นก้อนกลมๆนี่ค่ะ เป็นการปั้นก้อนขนมทั่วไปค่ะ เราก็จะได้ก้อนกลมๆโดยไม่ต้องใช้เครื่อง ปั้นเลยนะคะ ใช้มือนี่นะคะ ดีที่สุดเห็นไหมคะ หมุนไปหมุนมาเริ่มเป็น ลูกสวยๆแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ 1 ลูก เราก็จะทำการเรียงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เตรียมที่จะไปนึ่งค่ะ เราก็จะเอาไปนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทำการอุ่นหม้อ นึ่งไว้นะคะ น้ำร้อนเลยค่ะ ก็เอาขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ เราก็รอเวลาประมาณ 30-40 นาทีได้นะคะ ใช้ไฟกลาง นึ่งไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มรอนะคะ น้ำจิ้มนี่ไม่ตายตัวค่ะ เราจะใช้น้ำส้มสายชู 1 ช้อนนะคะ ซอสญี่ปุ่น 3 ช้อนค่ะ ถ้าใครไม่มีใช้ซีอิ๊วขาวแทนได้นะคะ ซีอิ๊วหวาน 1 ช้อนค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนค่ะ เกลือป่นปลายช้อนนะคะ ก็คนค่ะ ตัวนี้ก็คือใส่แบบมาตรฐานกลางๆก่อนนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมเพิ่มได้ค่ะ มีพ่อบ้านบอกว่าเอาหวานนิดนึงก็ได้นะ เราก็เลยจะเพิ่มอีก1ช้อนค่ะ อย่าใส่เยอะเกินนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องออกเปรี้ยวนำค่ะ คนค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกซอยลงไปเลยค่ะ อันนี้ใช้พริกเขียวนะคะ หรือพริกขี้หนูเขียว 3 เม็ด คนเข้าไปเพิ่มรสชาติเผ็ดนะคะ มันก็จะคล้ายๆน้ำจิ้ม เขาเรียกว่าอะไร น้ำจิ้มขนมกุ้ยช่ายกลางๆนะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยหวานแล้วก็เค็มค่ะ ส่วนเผ็ดนี่ก็คือกินจากเม็ดเนี่ยเลยค่ะ ความเผ็ดก็จะลงไปในน้ำจิ้มนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ คนน้ำตาลละลายแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ น้ำจิ้มง่ายๆ เราคนเย็นนะคะ เราจะไม่เคี่ยวน้ำตาลค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 35 นาทีแล้วนะคะ เราใช้แค่ 35 นาทีค่ะ อันนี้จับเวลาอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาหน้าตา สวยกลมลูกก็เท่าๆกันหมดน่ากินมากค่ะ เห็นไหมคะ การจัดระเบียบก็จะเละนิดหนึ่งนะคะ ตอนวางใส่ซึ้งลืมดูค่ะว่า มันลูกเนี่ยเริ่มกิ้งเข้าหากันค่ะ คราวนี้เราจะมาทำการชิมนะคะ ค่ะก็ขอชิมลูกนี้ก่อนแล้วกัน มันก็จะติดกันนิดนึง เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ ถ้าเย็นแล้วจะไม่ค่อยติดนะคะ หั่นเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งเพราะลูกมันใหญ่นะคะ จะดูไส้ข้างในว่าสุกไหม สุกแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย นะสุก 35 นาทีนะคะ พอดีเลยค่ะ เป๊ะๆ คราวนี้จะชิมแล้วนะคะ นะคะ จิ้มคลุกๆลงไปเลยค่ะ เราชอบซอสนะคะ เราก็เลยชอบแบบฉ่ำๆนิดนึง รสชาติได้ไหม คือค่ะ รสชาติเหมือนเดิมเป๊ะเลย ตั้งแต่หม้อที่ทดลองหม้อแรกนะคะ แป้งก็สุกพอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลยนุ่ม รอบนี้ คือแป้งจะไม่แข็ง นุ่มมากเลยค่ะ เพราะว่าเราปรับสูตรนิดหน่อยจากครั้งที่แล้วนะคะ ให้แบบว่าแป้งนุ่มขึ้น ครั้งที่แล้วจะแข็งด้านในนิดนึง เพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะ ตัวนี้ก็คือทำครั้งที่2สำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำจิ้มก็กินเล่นๆได้เลยนะคะ มันจะมีรสชาติของความหวานนิดนึง เค็มนิดนึงอยู่ในก้อนแป้งอะค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแป้งที่ต้มจากน้ำถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้ที่เราปรุงสำเร็จแล้วค่ะ ก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ในเนื้อแป้งถั่วเหลืองเลยค่ะ โอเคค่ะ สูตรนี้อร่อยค่ะ นุ่มหนึบ ไม่แข็งละ ใช้ได้ค่ะ กินเปล่าๆ ตอนเช้ากับกาแฟก็ได้นะคะ ขนมตัวเนี้ยเราไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มได้เลยค่ะ อร่อยเช่นกันค่ะ น่าจะทำขายได้นะคะ สูตรนี้ เนี่ยค่ะ เนื้อแป้งน่ากินสีเทาสวยเชียวค่ะ สูตรนี้ลองทำดูนะคะ ถ้ามีเวลา รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแซ่บต่อละเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ